เนี่ยอย่างเมื่อกี้เห็นแวบๆคุณบอสน้อยบอกว่าจัดแบบ interhigh แบบญี่ปุ่นได้ไหมเอามาปรับใช้ คือจริง
ใช่จัดสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆโรงเรียนเขาไม่ได้เรียกร้องจัดคำว่า
ครับ
youth league เนี่ยไม่ใช่เตะเป็นลีกเหมือนฟุตบอลลีกนะ
ครับชื่อเป็นลีกเฉยๆนะ
คือ เออคือเป็นมินิลีกก็ได้เตะแบบน็อกเอาท์คือได้หมดครับ
ครับ
ความหมายของพวกเขาคือแค่นั้นแล้ว
คือแต่ที่แน่ขอเป็นทางการลงมาจัดแล้วก็
ใช่
อาจจะไม่ใช่คือ
ตามนั้นแหละ
interhigh ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีหลายกีฬาด้วย
อืม
มันจะเป็น festival ของเขาเลยซึ่งอ่ะในไทยเนี่ยถ้านึกถึงบอลอาจจะนึกถึงบอล7สีอย่างบาสเกตบอลเมื่อก่อนถ้าใครติดตามมันรู้จักรายการของสปอนเซอร์เนาะ
อืมอืม
ที่เป็นการแข่งขันระดับนักเรียนซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมองว่าเป็น interhigh แหละแต่ปัญหาคือมันจะไปอยู่ของภาคเอกชนอยู่
อ่า
ตอนนี้เราต้องพยายามเนี่ยขอภาครัฐหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการ
อืมอืม
มาแตะตรงนี้แล้วผมเชื่อว่ามัน อ่ะในแง่ของรายได้เนี่ยมันต้องคำนวณอยู่แล้วแหละในการจะทำได้อย่างหนึ่งแต่ว่า ผลพวงที่สำคัญที่สุดของการจัดกีฬาประเภทนี้ สุดท้ายเนี่ยคุณได้วัตถุดิบมาเป็นนักกีฬาได้พื้นที่ให้เด็กเขาขึ้นออกไปเล่นบ้างมีแมวมองมามองคือสุดท้ายมันดีต่อระบบนิเวศในวงการหมดเลย
อืม ใช่ใช่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ